ทำข้าวต้มอันนี้ต้องรัดให้แน่นมันถึงอร่อย แต่มันไม่แน่นมันไม่อร่อย หลวมๆไม่อร่อยหรอก
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้คือจะกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มข้น ข้าวต้มบ้านนอกเฮานี่แหมจ้า มีมาขายอยู่ ข้าวต้มมาจากเมืองไทยเฮาอะ ข้าวต้มใส่เผือก ข้าวต้มใส่ถั่ว แต่ว่ามันหวานแหม บ่อยากกินแหมจ้า อยากกินข้าวต้มใส่เกลือ แบบเค็มๆ จักหน่อยแหมพี่น้อง คือสิแซ่บ พอดีอ้ายลาวมายาม เลยให้อ้ายมาห่อให้ เจ้าของห่อบ่เป็น อ้ายลาวคนอะไรนะพี่
สุรินทร์
เออ อ้ายลาวคนสุรินทร์ ลาวมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ติดโควิด กลับบ้านบ่ได้ก็มายามน้องนุ่ง ก็เลยให้อ้ายห่อให้กิน วิธีห่อจ้ะ มันบ่มีตอกมีหยังก็ใช้ปอบ้านเขานี่ละมัด ข้าวเหนียวโลหนึ่งจ้ะ แล้วก็ถั่วดำแช่น้ำแล้ว เอาน้ำกะทิคลุกหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือคลุกๆ หากล้วยบ่มีจ้า เลยห่อใส่ถั่วซื่อๆ ใส่ถั่วดำ แต่อีหลีแล้วก็อยากกินบักถั่วดินนั่นล่ะวะ แต่ว่ามันบ่มีก็เลยได้บักถั่วดำจ้า
ห่อแบบนั้นกิน คนเขมรน่ะ เขาห่อไอ้ถั่วตาดำเนี่ย ในบ้านเราไม่มีหรอก แต่หมายถึงว่าที่คุณอร่อย และมันนิ่ม ใส่เยอะไม่ได้หรอก ใส่เยอะเดี๋ยวมันไม่สุก เพราะว่ามัน เธอรัด พี่จะเป็นคนห่อให้ นี่รัดไป
แช่ถั่วคืนหนึ่งนะพี่
คืนหนึ่งแต่ถั่วต้องคั่วก่อน
เหรอ
ถั่วมันจะหอม ไม่คั่วมันเลยไปแช่เอาเฉยๆไม่ได้หรอก บ้านพี่เขาแช่เอาไปคั่วก่อน แล้วเวลาเอาไปต้มแล้วมันจะหอมถั่ว แต่เราไม่รู้เรื่องขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย